ถ้าจิตของเราชั่ว นิยมความชั่วคือชอบละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วก็ทุกข์ต่อคือไปทุกข์ในนรก ทุกข์ในแดนเปรต ทุกข์ในแดนอสุรกายทุกข์ในแดนสัตว์เดรัจฉาน กลับขึ้นมาเป็นคนโทษที่ละเมิดศีลห้า ข้อที่หนึ่งละเมิดเป็นคนอายุสั้นตันตาย ถึงแม้จะเป็นคนมีอายุยืนหน่อย เราก็มีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นเครื่องเบียดเบียน โทษละเมิดศีลห้าข้อที่สอง มีสมบัติต้องเสียหายไฟไหม้บ้านบ้าง ลมพัดที่บ้านพังบ้าง น้ำท่วมสมบัติเสียหายบ้างถูกโจรลักโจรขโมยบ้าง โทษข้อที่สามคือกาเม คนที่อยู่ในปกครองดื้อด้านลูกในปกครองดื้อด้านว่ายากสอนยาก ไม่อยู่ในโอวาทเราก็เป็นทุกข์ โทษในการดื่มสุราเมรัย ทำให้เราเป็นคนเป็นโรคปวดศีรษะบ่อยๆบ้าง เป็นโรคเส้นประสาทบ้างเป็นบ้าบ้าง ดีไม่ดีเมื่อโทษทั้งหลายแล้วนี่มันรบกวนร่างกายหนักจิตมันก็เป็นทุกข์จิตใจเศร้าหมองก็กลับลงนรกใหม่ ถ้าจิตใจของเราดีมีความเป็นสุขนิยมในศีลห้า ปฏิบัติในศีลห้าครบถ้วนมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ครบถ้วน จิตใจอ่อนหน่อยเราก็ไปเป็นเทวดา กำลังใจเข้มแข็งแล้วก็ไปเป็นพรหม ถ้ามีปัญญามากเราไม่นิยมในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ไปไปเป็นไปพระนิพพาน